สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พบพ้อกับยายแพรคือเก่าค่ะ เมนูหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง เมนูแบบบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดค่ะพี่น้องจ้า มา บ่เว้าหลายยายห่างดอกค่ะพี่น้อง ตั้งกระทะขึ้นเลย เอากะทิลงไป เคี่ยวกะทิให้แตกมันจักหน่อยค่ะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมเลยค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ตามด้วยวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ค่ะ มื้อนี้สิมีปีกไก่บนค่ะพี่น้อง แล้วก็ลูกชิ้นปลา แล้วก็เนื้อปลากายค่ะพี่น้อง ผัดจั่งซี้ล่ะค่ะ คลุกคลิก เฮาเติมน้ำทีหลังค่ะ ทีนี้ยายแพรคิดว่ากระทะคงจะน้อยไปพี่น้องจ๋า ยายแพรสิใส่หม้อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อเด้อค่ะ เอาหม้อมาตั้งก่อน ทุกอย่างที่เฮาผัดเมื่อกี้ เอาเทลงไปในหม้อเลยค่ะ เฮาสิเติมน้ำสะอาดลงไป พี่น้องจ๋า เฮามักน้อยหลายปานใดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่มีแค่นี้เด้อค่ะ ยายแพรก็ต้องมีบักเขือเปราะมาใส่อีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วก็จากเติมน้ำสะอาดแล้ว เฮาสิปรุงรสค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องปรุงรสก็สิมีรสดี ชูรส น้ำตาลทราย พี่น้อง น้ำปลา อยากให้รสเด็ดก็คือว่าเกลือ เติมเกลือไปหน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้ยายแพรสิเติมน้ำปลาร้าปรุงรส น้ำปลาร้าขวดแหมพี่น้อง เอาลงไปนำ เพื่อสูตรที่มันเข้มข้นเนาะค่ะ สูตรใครก็สูตรใครสิ แม่นบ่พี่น้อง วิธีการเฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายโต แล้วแต่เฮามัก เติมน้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ เอาให้กลมกล่อมที่สุดล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ให้มันแซ่บนั่นล่ะ สำหรับเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดขาย ปิดฝา เปิดมาอีกทีหนึ่งเดือดพล่านๆ เลยพี่น้อง ใส่กระชายลงไปค่ะ กระชายทุบ แล้วก็ลูกโดดค่ะพี่น้อง ใส่ลูกโดด ลูกชิ้นกำลังสิสุก กำลังพองโต มะเขือเปราะกับใบบักกูดพี่น้องจ๋า สาดลงไปเลยในหม้อเฮานั่นล่ะ เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อย่าสิไปซีเรียสในการเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ แซ่บเฮาก็พอแล้ว ปรุงรสเพิ่มไปอีกค่ะ เพราะว่ารอบแรกที่เฮาปรุงรสน่ะ เฮาอาจสิคิดว่าพอดี แต่ว่าเมื่อเฮาใส่วัตถุดิบเพิ่มเติมเข้าไปนี่ เฮาก็ต้องปรุงเพิ่มให้มันเข้มข้นขึ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง รสดี ชูรส น้ำตาลทราย ยายแพรสิใส่เพิ่มไปอีกค่ะ ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว มาพี่น้องจ๋า เตรียมขนมจีนมาจ้า ขนมจีนแล้วก็ผัก สิเป็นกะหล่ำ กะหล่ำปีก็ได้ค่ะพี่น้อง มา ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตามเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ เมนูมื้อนี้ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า